สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปี 2556 นะคะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะโดยเฉพาะเหตุการณ์การเคลื่อนไหวของประชาชนนะคะที่มีความเห็นแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องราวของประชาธิปไตยค่ะ มีช่างภาพอิสระคนหนึ่งนะคะที่มีความตั้งใจในการที่จะตาม คนที่ไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยในสถานที่ต่างๆค่ะ ความตั้งใจนั้นก็คืออยากที่จะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น ช่างภาพอิสระคนนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญประจำของศิลป์สโมสรคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสหภาพวันนี้อยู่กับเราค่ะคุณดุสิตเสมาเงินสวัสดีค่ะคุณต้นคะ
สวัสดีครับ
เราคุยกันหลายเรื่องนะกับคุณต้นเวลามาศิลป์สโมสรนะคะ
ฮะ แต่ก็เป็นเรื่องของภาพถ่ายทั้งหมด
ถูกต้องแล้ววันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของภาพถ่ายด้วยนะคะแต่วันนี้มาภาพถ่ายอีกแนวหนึ่งคือแน่นอนแหละภาพถ่ายทุกภาพบันทึกประวัติศาสตร์อยู่แล้วแต่อันนี้ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความคิดเห็นที่แตกต่างทางประชาธิปไตยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
คุณต้นตั้งใจที่จะออกไป เพื่อจะไปเก็บภาพโดยเฉพาะเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะตั้งแต่มีการเคลื่อนไหว
ตั้งใจครับคืออย่างที่คุณอาร์ตเคยเห็นเนี่ยรูปถ่ายของผมส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปที่แบบต่อให้ไปเที่ยวอย่างเช่นไปพม่าหรือไปอะไรก็จะไม่เน้นที่ธรรมชาติจะเน้นที่เรื่องราวของคน เน้นที่เรื่องราวของผู้คนเรื่องของชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมทางการเมืองนะครับหรือเหตุการณ์อะไรพวกนี้มันก็คือชีวิตของผู้คนเหมือนกันซึ่งผมก็จะให้ความ สนใจฮะแล้วก็ตั้งใจเลยครับไม่ใช่ว่าแบบแค่ผ่านไปแล้วมีกล้องอยู่ในมือแล้วก็ไปถ่ายคือตั้งใจเลยว่าวันนี้จะมีอะไรวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรแล้วก็เข้าไปที่พื้นที่เลยครับผม
ค่ะ ปี 2556 เป็นปีแรกไหมคะที่เข้าไปบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมือง
ไม่ใช่ปีแรกครับปีแรกจริงๆก็คือปี53 2553ฮะซึ่งที่มีเหตุการณ์ที่ราชประสงค์แยกราชประสงค์แล้วก็แถวๆสวนลุมอะไรพวกนั้นนะครับช่วงนั้นก็เข้าไปเป็นอาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยภาพถ่ายที่มีอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสในการเผยแพร่สักเท่าไหร่แต่ก็ด้วยความรู้สึกเดียวกันก็คือว่าเราอยากจะเก็บภาพประวัติศาสตร์นั้นไว้เหมือนกันครับผม
อืม อือฮึก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเพื่อแสดงความเห็นทางการเมืองแต่ตั้งใจที่จะเข้าไปบันทึกภาพของคนที่มาแสดงความเห็นทางการเมืองความคิดที่แตกต่าง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะคะครั้งแรกที่ไปเห็นบอกว่าภาพไม่ค่อยได้มีโอกาสเผยแพร่
ครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือในยุคสมัยนั้นเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็ยังไม่ได้
อ๋อใช่
บูมขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่เราเป็นช่างภาพอิสระนะครับก็ไม่ได้แบบ ส่งภาพให้สำนักพิมพ์หรือว่าสำนักข่าวไหน การเข้าไปถ่ายภาพมันก็เหมือนว่าเก็บไว้ส่วนตัวเพื่อที่แบบมันเป็นประวัติศาสตร์นะเอาไว้ชมเองอะไรเองเนี่ยครับ
นอกจากเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมฮะ
ที่แชร์กันดูกันอะไรอย่างนี้ครั้งแรกที่ไป
ใช่ครับ
จำได้ไหมคะว่าไปที่ไหน
ก็เป็น ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับก็ไปครั้งแรกๆเนี่ยคือไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อน ครับผมก็คือไปเพราะว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมเยอะมากแล้ว พอเข้าไปเนี่ยไปครั้งแรกเนี่ยคือยังไม่ได้เอากล้องไปพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยแบบโอ้โหคือยังไงเนี่ย ปีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเกาะถ่ายแน่นอนเพราะเราเห็นสิ่งที่มันน่าสนใจหลายอย่างนะฮะในม็อบ
ค่ะ ขออนุญาตมาที่ภาพทางด้านหลังคุณต้นแล้วกันนะคะคือ
ครับผม
ด้านนู้นนะคะ ด้านที่เป็นภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะความหมายของภาพนี้ที่คุณต้นอยากจะสื่อสาร
ฮะ ถ้าเกิดเราไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนเยอะมากผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่กันเยอะมากเลยครับเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือต้องการระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าข้างล่างจะมีคนเป็นหมื่นเป็นแสนเยอะแยะมากมายไงแต่พอเรามองปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการเนี่ยมันมีแค่จุดเดียวเองตรงนี้ เท่านั้นเองก็คือตัว
อืม
รัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้ครับในแง่ของสัญลักษณ์ฮะ
ค่ะ แล้วก็เป็นทุกคนจริงๆไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนจะมีความเห็นต่างกันยังไง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนใช่ครับผม
ก็คือรัฐธรรมนูญภาพนี้ก็คือถ่ายด้วยมุมแหงนขึ้นไป
ครับผมซึ่งแค่เปลี่ยนมุมมองอะถ้าเราก้มลงมาข้างล่างเราจะเห็นคนเต็มไปหมดเลยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดูยุ่งเหยิงแต่พอเราแค่ยกมุมกล้องเงยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือแบบเนี่ยคือ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนต้องการแล้วมันไม่มีความยุ่งเหยิงไม่มีอะไรมันคือจุดรวมของทุกคนไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ตามจุดรวมมันก็แค่อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ครับผม
ชอบคำนี้มากเลยแค่เปลี่ยนมุมมอง
ฮะ ใช่ครับ
นะคะจากภาพนั้นขออนุญาตมาภาพที่อยู่หลังคุณต้นเลยคือภาพรั้วลวดหนาม
ครับผม
นะคะรั้วลวดหนามนี้ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ในช่วงเวลานั้นน่ะเราก็จะเห็นภาพที่เราเห็นประจำก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลความปลอดภัยของกระทรวงหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับในพื้นที่ที่มีการชุมนุม
ค่ะ
เราก็จะเห็นตำรวจใส่ชุดปราบจราจรยืนเรียงแถวแล้วก็มีลวดหนามกั้น ซึ่ง เมื่อพอมันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นสิ่งพวกนี้ครับมันก็เป็นสัญลักษณ์อีกว่าเนี่ยมันคือการแบ่งแยกแต่พอณวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็มีเส้นแบ่งมีลวดหนามมาแยกเราออกจากคนที่แบบควรจะดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นภาพที่สื่อให้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้คืออะไรครับผม
อืม อืม ค่ะ ก็ถ่ายแต่รั้วลวดหนามแต่ว่าเห็นความหมาย
ครับผม
ที่ซ่อนอยู่
ฮะ
นะคะแต่ยังไงก็ตามขาดไม่ได้เลยสำหรับช่างภาพคนนี้นะคะคุณดุสิตเสมาเงินไม่มีทางทิ้งชีวิตชีวาที่เกิดขึ้นในม็อบแน่นอน
ใช่ครับ
นะคะเป็นภาพข้างหลังอาร์ตตรงนี้ภาพด้านบนที่เป็นกลุ่มสาวๆ4คนนะคะมีถือธงแล้วก็มีกล้องถ่ายด้วยนะคุณต้นเหมือนจะให้ชื่อภาพนี้ว่า
ฮะ มันเป็นคำพูดที่มีคนพูดกันบ่อยๆก็คือม็อบอินสตาแกรม
อืมค่ะ
นะฮะ เพราะว่าภาพที่ผมเห็นเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า